สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนนะครับ เดินทางด้วยรถไฟนะครับ ชุมจากสถานีชุมทางหาดใหญ่ ไปที่กรุงเทพมหานครนะครับ สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ด้วยขบวนรถด่วนพิเศษ ซี เอ็น อาร์ นะครับ เราจองเป็นตู้นอนชั้นหนึ่งนะครับ เป็นรถปรับอากาศนะครับ ซี เอ็น อาร์ ตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีชุมทางหาดใหญ่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันประมาณ ห้าโมงสี่สิบห้านะครับ รถไฟออก เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยว่าสถานีชุมทางหาดใหญ่เป็นยังไงนะครับ ภายในสถานีนะครับ ก็กว้างขวางแต่ก็เป็นสถานีแบบเก่าๆ เก่าๆหน่อยนะครับ ประมาณนี้ แต่เขาจะเข้มงวดเรื่องความปลอดภัยนะครับตอนนี้นะครับเราเข้ามาในชานชาลาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรากำลังจะเดินไปที่ตู้ของเรานะครับ จะอยู่คันที่สองนะครับ น่าจะอยู่ข้างข้างหน้า คนก็ค่อนข้างเยอะนะครับในชานชาลานะครับ รถไฟของเรานะครับ จะมาถึงก่อนประมาณชั่วโมงกว่าๆเลยนะครับ ตอนนี้สี่โมงสี่สิบ แต่รถไฟของเราอ่ะ <coughs> ออกตอนห้าโมงสี่สิบห้านะครับ เราก็สามารถขึ้นไปรอบนขบวนของเราได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรถไฟนะ ตู้ตู้ของเรานะครับ นี่ครับ รถไฟใหม่นะครับ น่าขึ้นมาก นี่ อันนี้ก็จะเป็นชั้นสองครับ เป็นชั้นสองนี่นะมีตู้เสบียงครับ อันนี้ตู้เสบียง นี่มีประดับดอกไม้ด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับตู้เสบียงนี่นะครับ เราก็เดินมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เป็นคันที่เจ็ดแล้วนะครับ ของเราคันที่สองเราก็เดินไปเรื่อยๆเลยครับ ในชานชาลานะครับ มีร้านขายไก่ทอดเต็มเลย เดี๋ยวเราค่อยลงมาเนาะ เดี๋ยวเราขึ้นห้องไปก่อน ไปครับ เดินกันต่อ อ่ะตอนนี้เราอยู่ในห้องกันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าในห้อง ใน ห้องที่เป็นชั้นที่หนึ่งเนี่ย มันมีอะไรที่แบบเออมัน แตกต่างจากชั้นที่สองบ้างนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่ะอย่างแรกนะครับ เข้ามาก็จะเป็นอันนี้จะเป็นมีกระจก ส่องหน้าได้อะไรได้นะครับ เปิดเข้าไป แอบ มีน้ำดื่มรถไฟให้ สองขวด มีแก้วน้ำให้นะครับ แล้วก็มี นี่ครับ อ่างล้างหน้าส่วนตัวนะครับ มีสบู่ให้สองอันนี่ โอเค มีถังขยะให้นะครับนี่ถังขยะ แล้วก็ถัดมานะครับจะเป็นกริ่งไว้สำหรับเรียกพี่พนักงานนะครับ ส่วนอันนี้น่าจะเป็นไฟในห้อง อ่าใช่ เป็นสวิตช์ไฟเปิดปิดไฟภายในห้องนะครับ แล้วก็เป็น หน้าจอมอนิเตอร์แสดงผลต่างๆนะครับ อย่างอันนี้ก็จะมีบอกว่า สถานีเริ่มต้นนะครับ ชุมทางหาดใหญ่ ไปสิ้นสุดที่ปลายทางนะครับ สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ แล้วก็มี นี่ครับ อุณหภูมิภายนอก อุณหภูมิภายในขบวนรถไฟนะครับ แล้วก็ ขบวนนี้จะมีพิเศษหน่อยก็คือจะมีห้องน้ำเป็นห้องอาบน้ำด้วยอ่ะนี่ สีเขียวนี่คือ ไม่มีคนใช้บริการนะครับ นี่ก็จะมีห้องอาบน้ำมีห้องที่เป็น ส้วมแบบนั่งนะครับ แล้วก็เป็นห้องปัสสาวะของผู้ชาย นะครับ ถัดมาครับเป็น เบาะแบบนั่งอย่างนี้เลย นี่ นะครับ แล้วก็ตรงนี้น่าจะเอาลงมาได้ <coughs> เป็นที่วางของได้อีกตรงนี้ มีที่วางแขนนะครับพนักพิงแขน มีปุ่ม อันนี้เป็น ปุ่ม เพิ่มลดเสียงครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นลดเสียงของอะไรนะครับ แล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี ครับ มี อันนี้น่าเป็นที่แขวนผ้านะครับ นี่ แล้วก็ ข้างบนจะเป็นปลั๊กไฟ เปิดปิดไฟได้นะตรงนี้อ่าเปิดปิดไฟได้แล้วก็เป็นชาร์จไฟ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเตียงของคนที่นอนข้างบนนะครับ มีโต๊ะวางของตรงนี้ให้อีกอ่ะ นี่ ดึงขึ้นมาชึบนี่ ไว้วางของกินได้ครับ อ่ะ ส่วนไอ้ที่ประตูนี้ที่เราเห็นนะครับมันจะเป็น ประตูสำหรับเชื่อมต่อกับอีกห้องหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งถ้าในกรณีที่มากัน เป็นกรุ๊ปอ่ะมันก็เปิดได้ โอเค ประมาณนี้ก่อนครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องน้ำกันนะครับ ว่าหน้าตาประมาณไหนนะ เปิดประตูก่อนชึบ ไปดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำนะครับ มันจะมีทั้งหมด สี่ห้องนะอย่างที่เราเห็นในจอนะครับอ่ะเริ่มแรกอันนี้ ห้องฉี่ผู้ชายนะครับ ดันเพื่อเปิดผลักเพื่อเปิดนะครับ นี่ ประมาณนี้ครับ อ่าสะอาด สะอาดมาก อืม อ่ะ แล้วก็ห้องต่อไปนะครับ เป็นห้อง ส้วมไว้สำหรับ ถ่ายหนักหรือที่ผู้หญิงเข้านะครับ จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่ สะอาด มีกระดาษทิชชู่ให้นะครับ มีที่สายฉีดชำระ แล้วก็มี อ่างล้างหน้าล้างมือนะครับ ห้องที่เป็นห้องส้วมเนี่ยจะมีสองห้องครับ ก็จะมีห้องนี้อีก หนึ่งห้อง อ่ะ สุดท้ายนะครับไฮไลท์ของห้องน้ำชั้นหนึ่งนะครับ จะเป็นห้องอาบน้ำ จะมีห้องอาบน้ำด้วย เราเข้าไปดูกัน อ่า ห้องอาบน้ำนะครับ ก็จะมีสบู่แชมพูให้ นะครับ มี ราวแขวนผ้าให้ แล้วก็ นี่ครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยผมว่ามันเจ๋งนะ เพื่อแบบเราเดินทางไกลๆอย่างเงี้ยครับ เพื่อความสดชื่นนะครับ ได้อาบน้ำ เราจะได้ไม่เหนื่อยมากนะครับ ไป เดี๋ยวเรากลับไปที่ห้องครับ เดี๋ยวไป หาไก่ทอดในสถานีกินกันดีกว่า ตุนเสบียงไว้ก่อนครับ นะไก่ทอดอร่อยๆของเรานะครับ
ข้าวเหนียวไก่ทอดร้อนๆจ้า
นี่ครับได้มาแล้วครับไก่ทอดหาดใหญ่ จาก ชานชาลานะครับอุ้ยขอโทษครับ ไก่ทอดหาดใหญ่นะครับ จากชานชาลามีขายเยอะมากนะครับ เสบียงวันนี้ ของเราไม่อดแล้วครับ ซื้อมาเยอะพอสมควรนะครับมีไก่ทอดมี เนื้อ น่าจะเป็นเนื้อเค็มครับแล้วก็ข้าวเหนียว โอเคครับทุกคนตอนนี้รถไฟก็ได้ออกมาสักพักหนึ่งแล้วนะเราก็นั่งชมวิวไปเรื่อยๆ อ่าต้องขอแนะนำว่าการเดินทางรถไฟเนี่ยรถไฟแบบที่ผมนั่งเนี่ยขบวนพิเศษ อ่าปรับอากาศชั้นหนึ่งนะครับขบวน ซี เอ็น อาร์ เนี่ย ถามว่าเหมาะกับใคร เพราะด้วยความที่ว่าราคาตั๋วมันก็ค่อนข้างจะแพงเนาะ คือ เตียงบนเนี่ยเตียงบนเนี่ยครับข้างบนเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ส่วนเตียงล่างเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ถามว่ารถไฟเนี่ยเหมาะกับประเภทอ่าคนที่ประเภทไหนเนาะ ส่วนตัวผมอะผมคิดว่าเหมาะสำหรับคนที่แบบชอบการเดินทางที่แบบชิลๆไปเรื่อยๆ ไม่ต้องเร่งรีบอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าการบริการค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็มาส่วนเรื่องอ่าการจองเนาะการจองรถไฟ คือต้องบอกก่อนว่าขบวนเนี้ยผมนั่งเป็นครั้งที่สามแล้ว แล้วก็การจองแต่ละครั้งอะไม่เหมือนกัน ครั้งแรกก็จองในเว็บไซต์นะครับ ครั้งที่สองก็จองในเว็บไซต์เหมือนกัน แต่การจ่ายเงินอะไรเงี้ยก็มันจะไม่เหมือนกันสักครั้งเลย ส่วนครั้งเนี้ยครับ เหมือนวันที่จองอ่ะเหมือนเว็บไซต์เขาอ่ะมันเข้าไม่ได้ ก็เลยใช้การโทรโทรไปที่เบอร์ของการรถไฟแห่งประเทศไทย แล้วก็ให้เขา book ไว้นะครับ ก็จะแนะนำว่าถ้าสมมุติใครที่ต้องการเดินทางรถไฟขบวนนี้นะครับ เมื่อเรารู้วันที่เราจะเดินทางแล้วอะให้รีบทำการจองเลย เพราะว่าถ้าเป็นห้องพิเศษอย่างที่ผมใช้บริการอยู่เนี่ย มันจะมีแค่ตู้เดียวนะครับทุกคน ขบวนเนี้ยจะมีแค่ตู้เดียว แล้วก็นอกนั้นจะเป็นชั้นสองหมดเลยอ่ะความสบายมันก็จะค่อนข้างแตกต่างกันนิดนึงนะครับ อ้าว ถึงเวลาอาหารแล้วครับทุกคน มา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเสบียงที่เราซื้อมานะครับ หน้าตาเป็นยังไง มันจะน่ากินขนาดไหนนะ ไก่ทอดหาดใหญ่เนี่ย ไป แล้วเรามาดูกัน นี่ ที่ซื้อมานะครับ ก็จะมี อันนี้เป็นปีกไก่นะครับ แล้วก็เป็นเครื่องในนะครับ แล้วก็มีนี่ เนื้อเค็มหรือเนื้อสวรรค์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ข้าวเหนียวหนึ่งห่อครับ จริงๆซื้อมาเยอะกว่านี้ครับ แต่คุณแฟนทานไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับครับ ไก่ทอดมันก็อร่อยหมดแหละเนาะ แต่เหมือนเขาหมักอะไรด้วยไม่รู้ครับ สี สีมันจะส้มๆหน่อย อืม อร่อยครับ อร่อย อร่อยอยู่ เพราะแต่ละเจ้าก็ไม่เหมือนกัน ไก่ทอดเนาะ สูตรใครสูตรมัน นั่งกินไก่ทอดไปดูวิวไปครับ โหโอเคเลย ชิลมาก ไม่แน่ใจว่าบอกไปหรือยังว่าการเดินทาง จากสถานีหาดใหญ่นะครับ ชุมทางหาดใหญ่ไป ลงที่ สถานีกลางบางซื่อหรือหรือกรุงเทพอภิวัฒน์เนี่ยใช้เวลาประมาณ สิบห้า ชั่วโมงนะครับ ก็นั่งชิวๆกันไปเรื่อยๆเนาะ นั่งกินไก่ทอดไปดูวิวไป โอเคครับ อ่ะ เดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวค่ำๆอาจจะพาเดินไปดูที่ตู้เสบียงเนาะว่าเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างเนาะ โอเค เดี๋ยวเจอกันครับ ชึบ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสองทุ่มครึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะให้พี่เจ้าหน้าที่เนาะมาช่วยช่วยมาปูเตียงให้นะครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูว่าจากที่นั่งอย่างเงี้ยครับ เนี่ยที่นั่งอย่างเงี้ย แล้วตอนที่มันกลายมาเป็นเตียงอ่ะ มันจะเป็นยังไงนะครับ วิธีที่เราจะเรียกพี่เจ้าหน้าที่นะครับ ก็นี่ครับ กริ่งครับอยู่ตรงนี้ กดลงไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพี่เจ้าหน้าที่เขาจะเดินมานะครับ โอเค เดี๋ยวไว้ ดูอีกทีว่า ปูเสร็จแล้วจะเป็นลักษณะไหน นี่ เรียบร้อยแล้วครับทุกคนจากที่นั่งกลายเป็นเตียงสำหรับนอนเรียบร้อยแล้ว นี่คือเตียงล่างนะครับ ส่วนนี่เตียงบนนะครับ จะมีราวกันตกให้ด้วยนะครับ อ่า แล้วก็จะมีนี่ครับ หมอน พร้อม ปลอกหมอนนะครับ แล้วก็นี่ครับผ้าห่ม นี่ เป็นผ้าห่ม เขียนว่าผ้าห่มบริการบนรถโดยสารนะครับ ห่อมาอย่างดีเลย น่านอนมากนะครับ แล้วก็ถามว่าจะขึ้นไปยังไงเนี่ยเตียงบนเนี้ยเตียง อันข้างบนเนี้ย นี่ บันไดจะอยู่ตรงนี้ครับ มีสองขั้นสามารถพับเก็บได้นะครับ นี่ เห็นไหม สามารถพับพับเก็บได้ ออกมาแล้วก็เหยียบขึ้นไป นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ อยากจะบอกว่าในรถไฟนี้อากาศค่อนข้างหนาวนะครับ ถ้ามีผ้าคลุมหรือมีเสื้อกันหนาวบางๆก็ แนะนำ นะครับ เอามาด้วยก็ดีเหมือนกัน เพราะตอนนี้ผมก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะหนาว นะครับ โอเค แล้ว ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตู้เสบียงกันดีกว่าเนาะ ว่าตู้เสบียงเนี่ยบรรยากาศมันเป็นยังไงบ้างนะครับตอนกลางคืน ก่อนที่เขาจะปิดนะครับตู้เสบียงเขาจะปิดประมาณสี่ทุ่มนะครับแล้วก็ เปิดอีกทีตีห้าครึ่งไป เดี๋ยวเราไปดูนะครับตู้เสบียงเป็นยังไง ไปทุกคน ถึงแล้วนะครับตู้เสบียงของเรานะครับ มาดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับตู้เสบียง นี่เมนูนะครับ ผมสั่งเป็น ลิปตัน ชาลิปตันเย็นนะครับ นี่ หกสิบห้าบาท โอเคครับอันนี้ก็เป็น บรรยากาศใน ตู้เสบียงนะครับตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มครึ่งแล้วนะครับก็ อย่างที่เห็นเมื่อกี้นะครับ เราเดินมาชั้นที่สองที่เป็นม่านคลุมเยอะๆครับเขาก็เริ่มแบบ เริ่มนอนพักผ่อนกันแล้วครับ แต่นี้เราก็อยากให้คนได้เห็นตู้เสบียงนะ ก็เลยพาเดินมาดูแล้วก็ เมื่อกี้ผมสั่งเป็น ชาลิปตันเย็นไปนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ บรรยากาศในตู้เสบียงนะครับก็มีที่นั่งประมาณสัก สิบโต๊ะนะครับนี่ สิบโต๊ะประมาณนี้ครับก็ แต่ถ้าคนมาเยอะกว่านี้ก็ไม่มีที่นั่งแล้วนะครับที่นั่งก็จะเป็นประมาณนี้เป็นโซฟาสองตัวแล้วก็มี โต๊ะหนึ่งตัวนะครับ นี่ประมาณนี้ ก็สะอาดสะอ้านดีครับ สามารถมานั่งพักผ่อนกันได้นะครับ นี่ ได้มาแล้วนะครับชาลิปตัน ผมสั่งเป็นชาเย็นนะครับ ราคาหกสิบห้าบาทนะครับ ก็ยังถือว่าโอเคไม่แพงมากนะครับสำหรับบนรถไฟ อ่าอันนี้เป็นส่วนของอาหารเช้านะครับเป็นเมนูอาหารเช้า ก็จะมีเป็นเซตนี่นะครับตามนี้เลยครับ เซตที่หนึ่ง เป็นแซนด์วิชมันฝรั่งนะครับเซตที่สองเป็นไข่ดาวแฮมไส้กรอก เซตที่สามเป็นข้าวต้มกุ้งไก่นะครับแล้วก็จะมีพวกผลไม้มีชากาแฟมีน้ำเปล่าให้ เซตที่สี่ก็เป็นข้าวต้มปลานะครับอันนี้คือในส่วนของอาหารเช้า แล้วก็ ส่วนนั้นก็จะมีพวกสเต็กนะครับนี่ มีสเต็กไก่สมุนไพรสเต็กไก่ย่างเกลือนะครับ สเต็กปลาแซลมอนราคาก็ตามนี้เลยนะครับ อ่าแล้วก็ถัดไปนะครับจะเป็น เมนูกินเล่น ปอเปี๊ยะทอด ปีกไก่นิวออร์ลีน เฟรนช์ฟราย ผลไม้ตามฤดูกาลนะครับ นี่ ก็หน้าตาก็ดูน่ากินดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกัน นี่ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ จะเป็นเมนูแนะนำนี่นะครับ ก็จะมีหลายเซตมากนะครับ ตามนี้เนี่ยครับ น่ากิน ตามนี้เลยครับ ดูจากรูปก็น่ากินทุกอันเลยนะครับ นี่ ใครสนใจขึ้นรถไฟขบวน ซี เอ็น อาร์ นี่นะครับ ก็ลองแวะมาที่ตู้เสบียงกันได้นะครับ มานั่งกินกันดู ไป คราวนี้เรากลับห้องจริงๆนะครับ จะได้ไปพักผ่อนกันนะครับ ไป กลับมาถึงห้องแล้วนะครับทุกคน เมื่อกี้ผมลืมบอกไปเนาะว่า อ่า ตู้เสบียงอ่ะ มันจะอยู่ อ่า เขาเรียกว่าอยู่ตู้ที่แปดนะครับ ก็ถ้าจากชั้นหนึ่งก็เดินไปประมาณกี่ตู้อะ ประมาณหก ก็ไกลหน่อยนะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคแหละ ไปตอนนี้ก็ไม่มีคนแล้วนะครับ ไปนั่งชิวๆสบายๆเนาะ โอเค แต่ยังไงคืนนี้ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะครับ เพราะว่าก็เริ่มเพลียๆเหนื่อยๆแล้ว เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้ครับ อรุณสวัสดิ์ครับทุกคนเช้าแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงกว่าๆนะครับ อ่า ต้องบอกก่อนว่าเมื่อคืนนะครับ ก็หลับสนิทพอสมควรนะครับ เพราะว่ารถไฟมันก็ไม่ได้นิ่งมากนะครับ อ่ะ เราก็นอนไปโยกเยกโยกเยกนิดนึงนะครับ นี่ครับ ที่นอนของเราก็คือชั้นบนนะครับ ก็มีความเหวี่ยงๆนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ถือว่าโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับ หลับสนิทครับ เพราะว่า อ่า ด้วยความที่ว่าห้องนอนของเรานะครับ เป็นชั้นหนึ่งเนาะ มันก็จะมีประตูเปิดปิด ก็ไม่มีเสียงคนเดินไปเดินมารบกวนนะครับ แล้วก็สามารถปิดไฟได้นะครับ มันก็ทำให้เราหลับสนิทยิ่งขึ้นนะครับ อ่ะ แล้วก็ตอนนี้นะครับ เมื่อสักครู่เราเพิ่งผ่านสถานีราชบุรีมานะครับ ถามว่า อ้าว มันมีอะไรของสถานีราชบุรี มีก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลานะครับ เจ้าดังนะครับ เราก็เลยได้มากินนะครับ สี่กล่อง แบ่งคนละสองกล่องนะครับ มา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าก๋วยเตี๋ยวปลาราชบุรีเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไง นี่ครับก๋วยเตี๋ยวปลาราชบุรี หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ เขาจะมีตะเกียบให้เรานะครับ เป็นตะเกียบที่แบบ เล็กๆน่ารักนะครับ แต่ก็หน้าตาก็ไม่ค่อยเหมือนตะเกียบเท่าไหร่นะครับ มีลูกชิ้นให้หนึ่งลูก แล้วก็ลูกชิ้นปลาที่เป็นแบนๆนี้นะครับสองลูกนะครับ แล้วก็ ทรงนะครับแบบปรุงมาแล้วนะครับ มีน้ำขลุกขลิกนิดหน่อย แต่น้ำส่วนหนึ่งก็ได้ไปอยู่ในถุงเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันดูนะครับ ว่ามันรสชาติมันจะเป็นประมาณไหน อืม รสชาติก็จะเป็นรสชาติแบบหวานๆ เปรี้ยวๆ เผ็ดๆ หน่อยๆ นะครับ อืม โดยรวมถือว่าอร่อยนะครับ กล่องเพียงแค่สิบบาทเท่านั้นนะครับ ถือว่าอร่อยครับ ใช้ได้ ใครที่นั่งรถไฟผ่านสถานีราชบุรีนะครับ แนะนำครับ ไปรอเลยครับตรงประตู เพราะถ้าช้าอาจจะหมดได้นะครับ โอเค เดี๋ยวยังไงขอตัวไปกินก๋วยเตี๋ยวปลาก่อนนะครับ และอีกหนึ่งความพิเศษของห้องปรับอากาศชั้นหนึ่งของขบวน ซี เอ็น อาร์ นี้นะครับ ก็คือเขาจะมีอันนี้ให้ครับ นี่ครับ ผ้าขนหนูเอาไว้อาบน้ำนะครับ เนื่องจาก ตู้ของเราเนี่ยเป็นชั้นหนึ่งจะมีห้องอาบน้ำให้นะครับ ก็เลยนี่มีผ้าขนหนูซีลมาในถุงอย่างดีเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปอาบน้ำกันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะถึงสถานีปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ เพิ่มความสดชื่นในยามเช้า ไปอาบน้ำกันครับ อาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ สดชื่นมากนะครับ ดีมากเลยที่ มีห้องอาบน้ำให้แบบนี้นะครับ หลังจากที่เราผ่านช่วงนครปฐมมานะครับ นี่พี่เจ้าหน้าที่เขาก็จะมาเก็บ เตียงบนเตียงล่าง เอาที่นอนเก็บให้ กลับให้เป็นแบบที่นั่งปกตินะครับ ก่อนที่เราจะถึงสถานีปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ก็ตามเวลาตอนนี้นะครับ ในมอนิเตอร์บอกว่าจะถึงสถานีประมาณ แปดโมงสิบสี่นาทีนะครับ ก็ค่อนข้างตรงเวลาเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่า จะตรงเวลาแบบที่ในมอนิเตอร์บอกหรือเปล่าเนาะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่สถานีปลายทางเลยครับ ถึงแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีกลางบางซื่อนะครับ หรือว่าสถานี กลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ตอนที่เรามาถึงนี่ก็ประมาณ แปดโมงสิบนาที สิบห้านาทีประมาณนั้นนะครับ ถือว่าตรงเวลามากนะครับ รถไฟขบวนนี้นะครับ อ่ามาสรุปโดยรวมกันหน่อยนะครับ คือการขึ้นรถไฟชั้นหนึ่งขบวน ซี เอ็น อาร์ เนี่ย ผมถือว่าโอเคมากเลยนะครับ ห้องนอนดี มีห้องอาบน้ำให้ แล้วก็บริการจากพี่ๆพนักงานดีมากเลยนะครับ แล้วก็เรื่องความปลอดภัยนะครับ ผมลืมชี้ให้ดูนะครับ มีกล้องวงจรปิดนะครับ แล้วก็พี่ๆเจ้าหน้าที่นะครับ เดินตรวจตาตลอดเลยนะครับ ก็โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ อยากลองขึ้น ก็สามารถตามเราไปได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบเพื่อความปลอดภัยในขณะใช้บันได
ไปแล้วครับ สวัสดีครับ